วันนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินวัวลายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถนนคนเดินวัวลายจังหวัดเชียงใหม่จะมีทุกวันเสาร์ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึง 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ เท่าที่ถามคนในพื้นที่มา จะอยู่ที่ถนนวัวลายค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อตลาดกับชื่อถนนเนี่ยจะเป็นชื่อเดียวกันเลยคือวัวลาย ถนนวัวลายแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยเท่าที่หาข้อมูลมานะคะ เขาจะขายพวก
คืออะไรหรอ
จำพวกเครื่องประดับที่ทำมาจากเครื่องเงิน
น้ำไหมคะ
เพราะว่าที่ถนนวัวลายเนี่ยจะชื่นก็จะ ลิ้นพันกัน จะขึ้นชื่อในส่วนของเครื่องเงินนะคะ
ตัวนั้น
แล้วในถนนวัวลายเนี่ยนะคะ ก็จะมีวัดที่ทำด้วยเป็นเขาเรียกว่าพระอุโบสถนะคะ ที่ทำจากเงินนะคะ ทั้งหลังเลยชื่อว่าวัดศรีสุพรรณซึ่งเป็นวัดที่มีความ มีมนต์ขลัง แล้วก็มีความโด่งดังมากๆทั้งใน ชาวไทยเราเองแล้วก็ชาวต่างชาติเพราะว่าเขาจะสร้างด้วยเงินทั้งหมดเลยอะค่ะ
เปล่าใส่แก้วเลยจิ
ชื่อวัดศรีสุพรรณนั่นเอง ถนนคนเดินวัวลายเท่าที่หาข้อมูลมานะคะ เขาจะมีความยาวอะค่ะ ประมาณ 750 เมตรนะคะ ถ้าวัดจากทางตรงอย่างเดียว แต่ว่าในระหว่างทางเดินเนี่ยเขาก็จะมีซอยแยก
150 เมตร
ซอยย่อย ซ้ายขวาค่ะเพราะเนื่องด้วยความที่เขาเนี่ย
ที่จริงแม่ไม่ควรจะไปถามอายุอะไรเขามันน่าหมา
เป็นถนนที่เป็นถนนที่รถวิ่งไปวิ่งมาจริงๆอะค่ะ นึกถึงถนนเยาวราชเวลาที่มีงานตรุษจีน มีงานกินเจ มีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาปิดถนนเพื่อเดินนะคะ ตามแยกต่างๆ ตามวัดต่างๆ ก็จะ มีตลาดย่อยๆออกไปอีกนะคะ ซึ่งถ้าเดินกันจริงๆเนี่ย 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนไม่น่าจะพอ เพราะว่า
ไม่มันเลี่ยน
มีของขายมากมายจริงๆ แล้วก็มีคนเนี่ยเยอะมากๆนะคะ บางช่วงของตลาดเนี่ยก็จะเดินค่อนข้างยากจะต้อง
เพื่อนเคยซื้อมาฝากจากเชียงรายอร่อยมันจะ
ค่อยๆกระดึบกระดึบกันไปเลยนะคะก็คือเป็นการรถติดที่มาจากคนค่ะ
เหมือน
มีทั้งชาว
น่ารัก
ไทย ชาวต่างชาติ ชาวยุโรป ชาว ทางฝั่งเอเชียบ้านเราก็เยอะมากเลยนะคะ คนไม่น้อยเลย ตอนแรกคิดว่าคนไม่น่าจะเยอะขนาดนี้
ได้ได้ได้นะ
แต่ว่าพอไปถึงคนก็
ตายายเหรอ
เยอะมากจริงๆ สินค้าที่นำมาขายค่ะ มีมากมายหลายอย่างเลย มีปิ่นปักผม มีงานหัตถกรรม มีอาหารการกินพื้นเมือง ไม่พื้นเมือง มีบริการนวด มีของ ไม่พื้นเมืองหมายถึงของที่เป็นของวัยรุ่นของที่ทันสมัยตามกระแสก็มีให้เห็นกันนะคะ มีพวกผัดไทยค่ะเนี่ยฮะมีสินค้าแฟชั่นนะคะมากมายเลย
เงินเท่านั้นฉันรับ everything ธนบัตร
มีการแสดงเขาเรียกว่าการละเล่น
ตอนนี้เขายังเล่นทุ่งทางเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรมหรสพเล็กๆเหรอฮะของคนที่มาทำการแสดงกันในระหว่างทางนะคะ คนเยอะมากๆระหว่างทางนี้ก็คือ
เยอะกว่าแล้วใหญ่กว่าแล้วคนแข่งกันเยอะกว่าด้วยถ่ายรูป
มีของกินที่สามารถซื้อแล้วก็ทานตรงนั้นได้เลยเป็นแนวสตรีทฟู้ดเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ถ้าพรุ่งนี้ถ้าสมมติว่า
ควรจะต้อง
เรา
เผื่อเวลากันไปเดินสักนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากจะเดินให้ทั่วทุกมุมทุกจุดของถนนคนเดินวัวลาย ถนนคนเดินวัวลายมีเฉพาะวันเสาร์นะคะ ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วอยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็ต้องมาในวันเสาร์ ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยจะไม่ได้มีนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการปิดถนนซึ่งจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ ระหว่างทางเดินเนี่ยค่ะ ก็มีของขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ลองชมกันไปนะคะ ข้างทางมีอาหารมีเครื่องดื่มพร้อมเลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำก็หาไม่ยากนะคะ จะมีป้ายจุดบอกเป็นจุดๆเลยว่าที่นี่มีในส่วนของห้องน้ำให้บริการนะ มีกระเป๋าช้างด้วยนะคะ ที่ทุกคน เห็นกันบ่อยๆเนาะ ก็ที่นี่ก็มีจำหน่าย มีการแสดงจากคนเชียงใหม่อะค่ะ เป็นน้องๆมาเปิดบูธ มาเปิด เนี่ยค่ะ เล่นการแสดง เล่นเขาเรียกว่าอะไรเนาะ เขาเรียกว่าพิณหรืออะไรนะคะ ที่เป็นเครื่องดนตรีของชาวล้านนานะคะ เดินไปเรื่อยๆ คนก็จะยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ วันที่เราไปเนี่ยค่ะ ก็เป็นช่วงเดือนมีนาคมอะนะคะ ปลายเดือนมีนาคม 2500 คนก็เยอะมากๆเลย เราก็เดินเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ข้างๆก็มีของกิน มีของ ที่แปลกหูแปลกตา มีกระเป๋าจักสานเนี่ยค่ะ มีวงดนตรีนะคะ มีใครมีน้องหมาน่ารักน่ารักก็พามาเดินได้นะคะ พามาเปิดหูเปิดตากันค่ะ มีเซเว่นให้บริการด้วยนะคะ ถนนเส้นนี้ ช่วงเวลาที่เราเดินเนี่ยค่ะ ก็ประมาณในเวลาที่เราถ่ายคลิปนี้นะคะ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มค่ะ คนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมากแล้วนะคะ แต่เท่าที่ถาม พี่ๆป้าๆคุณยายที่ขายของอะนะคะ เขาก็บอกว่านี่ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นในช่วง 2 3 4 ทุ่มนี่น่าจะคนน่าจะแน่นเต็มไปหมดเลยอะค่ะ อันนี้นะคะเป็นอันนี้ก็คือพระอุโบสถเงินวัดศรีสุพรรณที่เมื่อกี้เราแจ้งไปจะอยู่ในซอยน่าจะซอยนี้นะคะ เห็นเขามีป้ายแต่ว่าในวันที่เราไปเราก็ไม่ได้เข้าไปสักการะหรือไม่ได้เข้าไปชื่นไปเที่ยวชมอะนะคะ ที่บอกว่าเป็นพระอุโบสถที่สร้างมาจากเงินแท้ๆเลยค่ะเป็นเงินน่ะ ทั้งอุโบสถเลย ซึ่งเราเคยไปมาครั้งหนึ่งนะคะ ก็ประทับใจค่ะ เป็นพระอุโบสถเงินแล้วเขาก็จะจัดแสงสีฟ้าๆมีภาพสีฟ้าๆซึ่งตัดกับสีเงินเราก็ดูแปลกตาดีอะค่ะถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลยนะคะ แต่พระอุโบสถที่มีพระประธานประดิษฐ์อยู่อะค่ะประดิษฐานอยู่นะคะ เท่าที่เราจำได้ที่เราเคยไปมานะคะเขาจะให้เฉพาะเขาจะไม่ให้ ส่วนใหญ่วัดเชียงใหม่อะค่ะถ้าเป็นพระธาตุหรืออะไรที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะเขาจะไม่ให้ผู้หญิงอะค่ะขึ้นไปข้างบนจะให้เวียนกันอยู่ด้านนอกอะไรลักษณะประมาณนี้อะนะคะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมของชาวล้านนาค่ะ เราก็เดิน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  เป็นการเดินที่ค่อนข้างที่เราจะต้องทำเวลา เพราะว่าในวันที่เราไปเราค่อนข้างมีเวลาที่จะจำกัดในการเดินนะคะ อันนี้นี่ถ้าดูจากเวลาในคลิปเราก็เดินมาใกล้ถึงในจุดที่จะสิ้นสุดของตลาดนี้แล้วนะคะ ซึ่งวันที่เราพาเพื่อนๆเดินเนี่ยเราจะเดินตรงอย่างเดียวเลยไม่ได้เข้าไปตามซอกตามซอยที่มีย่อยออกไปอีก ถ้าใครมีโอกาสก็ลองเผื่อเวลามาแล้วลองเดินดูนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าวันไหนได้ไปเยือนเชียงใหม่ก็ จะขอไปตามรอยเพื่อนๆบ้าง อันนี้มีโคมไฟนะคะ ที่ค่อนข้างฮิตมากเลยวัยรุ่นชอบเอาไปแต่งห้องให้ดูมีความอบอุ่น อันนี้เป็นการตอกเครื่องเงินค่ะ เพราะว่าถนนวัวลายนี่เขาดังในเรื่องของเครื่องเงิน เป็นแผ่นเงินเขาก็มาตอกขึ้นลายกันนะคะ สวยงามมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ จะพาไปเดินถนนท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ต่อค่ะ ซึ่งเขาว่ากันว่านะคะ จะมีความยาวและมีของขายที่มากกว่านี้ แล้วก็จะมีล็อกการขายของที่เป็น3ล็อกในถนนเลยค่ะ นอกจากมีซ้ายขวาแล้วก็จะมีล็อกกลางด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ